โอ้ย ข้าวใส่ไฟ เมื่อกี้เห็นเหมือนเหยื่อน้องเม่นนะครับอยู่บนสะพาน ก็ น่าจะมีใครทำขาดไว้ครับแต่ว่าอันนี้มันเป็นสายแรงต่ำนะครับไม่ใช่แรงสูง แล้วก็ เส้นบน ข้างบนน่าจะเป็นกาวนะครับข้างบนมันห้อยอยู่ล่างสุดนะครับน่าจะเป็นสายกาวครับก็ คือ มันเป็นไฟแรงต่ำอ่ะก็แต่ผมจะลองเขี่ยดู มันไม่เป็นไรครับ คือผมบอกก่อนว่าผมเคยทำไฟมาก่อนนะครับเพราะว่า เป็นช่างไฟในตำนาน เฮ้ย โอ้โห สงสัยจะเอาไม่ได้นะครับ สงสัยจะยากเพราะว่า ใครก็มาตีไปแล้วเนี่ย <laughs> เม่นแค่ <laughs> ก็มันต้องหาแล้วมาตัดอ่ะ เฮ้ย เอาเวียนแล้วไง เฮ้ยอย่าไปจิกสายไฟดิ โอเค น่าจะได้ตัวนะครับวันนี้ นี่ เม่นแคะไม่รู้ใครก็ตีไว้นะครับก็ มาดูก่อนสภาพเหยื่อก่อนเป็นแบบไหน สภาพเหยื่อยัง ผมว่ายังใช้ได้อยู่อะ โอ้ ยังใช้ได้อยู่นะครับเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าใครทำขาดไว้บนคอสะพานนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปนี้ไปลงนะครับ คือผมกู้ได้แล้ว เจ้าของเหยื่อก็ขอโทษด้วย เสร็จนะบอล เขาอาจจะตีหมายนู้นนะครับเนาะ แต่ว่าอาจจะโดน แล้วก็ ดึงขาดนะครับ นี่ครับเม่นแคะครับ แหมสีสวยด้วย ดูปากยังปกตินะครับเนี่ยครับแต่ว่าหลวมๆครับปากมันหลวม น่าใช้น่าดูสภาพแล้วน่าจะโดนปลามาเยอะนะครับเพราะว่า ประวัติโชคโชนมาก เอ้าเพิ่งสังเกต ใครเนี่ยทำเป็น ใส่เป็นสองใบเลย <laughs> ใบเคาะ ใส่ทำเป็นสองใบนะครับ ไม่เป็นไรเก็บก่อน แต่เอาเขาตีตรงงูแน่นอนเลยแล้วมันดึงมาไม่ได้อะ ก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับเพราะว่า ได้ตัวมาก็มันเอาขึ้นลำบากอะ ลองหน่อยก็ได้วะ จะไปกลัวอะไร กัดแล้วกัดจริงๆโดน โดน อย่าไปกลัวอะไรล่ะ ถ้ามันลอยเข้าไว้ ดีแล้วเป็นสายไฟแรงต่ำนะครับ ผมจะเอาไปขึ้นตรงนู้นนะใกล้ๆหน่อยเพราะว่า ถ้าขึ้นไกลๆตรงนี้ มันก็ เนี่ย ลากมาเลย โอเค เดี๋ยวถือกล้องอยู่ด้วยครับ โอเคตรงนี้หน้าขึ้นได้แล้วครับ เม่นแคะครับ โอ้ย คาบสายไฟ นี่ครับ ได้ตัวนะครับบอกแล้ว หลายคนก็ตีไว้ตรงนี้ครับแล้วมันอาจจะแบบ ตีไม่ค่อยแบบ ผิดพลาดอ่ะมันก็เลยแบบ ไปโดนเหยื่อแต่ว่านี่น้องตีกับผมนี่ <laughs> ได้เหยื่อด้วยได้ปลาด้วยบอกก็ทำเดียว ไม้แรกกัดเลยนะครับ <laughs> อยู่บนสะพานนะครับ เนี่ยเมนแคทก็ เล่นของสูงอย่าไปกลัวครับอย่าไปหยอง <laughs> ก็เนี่ย ถ้าคันยาวๆบอกนะคำเดียวว่า เอาขึ้นง่ายมากครับ แต่ว่าของผมคันมันสั้นไงคันแค่5 ฟุต 5 ฟุต 4เองครับก็นะครับลอกเขาเป็นลอกอาร์ทเลสครับ MGL ส่วนแขนก็เป็นแขนแต่งครับ โอเคคันนี้เป็นคันตันนะครับก็ไม่มีขายทั่วไปนะครับ เหยื่อเม่นแคะครับผมบอกแล้ว อย่าสะกิดเดี๋ยวติดปาก <laughs> โอเคครับผมรู้เรื่องเม่นแคะ ของมันต้องมีครับผมเล่นของสูง